สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ทาง GodMovie Channel ได้นำซีรีส์ของทาง Disney Plus มานำเสนอนะครับ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อว่า Loki เป็นซีรีส์ในปี 2021 ตอนที่ 2 สำหรับในเรื่องนะครับ ปี 1985 เจ้าหน้าที่ควบคุมกาลเวลาหน่วยหนึ่ง เดินทางมายังงานเทศกาลเพื่อจับตัววายร้าย ขณะที่ทั้งหน่วยเข้าไปในโดมหนึ่ง ทันใดนั้น หัวหน้าหน่วยถูกวายร้ายสะกดจิต และเข้าทำร้ายลูกน้อง จนทั้งหน่วยถูกฆ่าตายทั้งหมด ทางด้านมอร์บิอุสเขาได้รับแจ้งจาก B15 ว่า หน่วยที่ไปยังปี 1985 ขาดการติดต่อไปทั้งหมด มอร์บิอุสจึงไปตามตัวโลกิมาร่วมทีมด้วย เมื่อทั้งหมดรวมตัวกัน มอร์บิอุส โลกิ และ B15 และเจ้าหน้าที่บางส่วน เดินทางมายังปี 1985 ทั้งหมดเดินเข้าไปในโดมหลังที่หน่วยก่อนหน้านี้ถูกฆ่าตาย ทั้งหมดเจอกับศพเจ้าหน้าที่ทั้งหมด B15 จึงบอกให้ลูกน้องสำรวจภายในโดม ซึ่งตอนนั้นเอง B15 ดูเครื่องมือ ซึ่งกาลเวลาค่อยๆมีปัญหาขึ้นเรื่อยๆ เธอจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจข้างนอก แต่โลกิห้ามไว้ และบอกว่าถ้าเป็นเขา เขาจะล่อให้ทั้งหมดออกไปข้างนอก แล้วฆ่าทั้งหมด มอร์บิอุสเชื่อที่โลกิพูด เมื่อเวลาใกล้หมดลง มอร์บิอุสรีบสั่งให้เจ้าหน้าที่รีเซ็ตเวลาที่นี่ แล้วกลับไปยังศูนย์บัญชาการ มอร์บิอุสกลับมายังศูนย์ เพื่อไปพบกับลาวาน่า เจ้านายของเขา ลาวาน่าเตือนว่าการใช้โลกิอาจทำให้เกิดความเสียหายได้ เพราะโลกิคือวายร้ายที่อันตราย แต่มอร์บิอุสยืนยันว่าเราใช้ประโยชน์จากโลกิได้ ลาวาน่าจึงยินยอม เมื่อออกจากห้อง โลกิพยายามโน้มน้าวมอร์บิอุสต่อไป แต่มอร์บิอุสบอกให้โลกิไปหาว่า พวกวายร้ายหาวิธีหลบซ่อนตัวตนได้อย่างไร โลกิจึงไปยังห้องสมุดของศูนย์บัญชาการ แล้วอ่านรายงานการปรากฏตัวของวายร้าย จนเขาพบอะไรบางอย่าง โลกิไปพบมอร์บิอุสและบอกเล่าเหตุการณ์ในคำทำนายต่างๆ แล้วเขาบอกว่า ถ้าเราไปยังเหตุการณ์ที่ทุกคนตายหมด ก็น่าจะซ่อนตัวในช่วงเวลานั้นได้ โดยที่ไม่กระทบกับเวลาในโลกอนาคต ตอนแรกมอร์บิอุสไม่เชื่อ แต่เขาลองทำตามทฤษฎีนี้ มอร์บิอุสและโลกิไปยังช่วงเวลาที่ภูเขาไฟในปอมเปอีระเบิด มอร์บิอุสเตือนว่าห้ามโลกิออกไปยุ่งกับชาวบ้าน จะทำให้อนาคตเปลี่ยนไปได้ แต่โลกิไม่ฟัง รีบตะโกนบอกชาวบ้านให้หนีไป เพราะภูเขาไฟกำลังจะระเบิด ทันใดนั้นภูเขาไฟเกิดระเบิดขึ้น เมื่อมอร์บิอุสดูข้อมูล กลับพบว่าโลกอนาคตไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย เพราะทุกคนตายในเหตุการณ์นี้ทั้งหมด เมื่อทั้งสองกลับมายังศูนย์บัญชาการ มอร์บิอุสให้โลกิดูเอกสารที่บ่งบอกว่าของบางอย่างอยู่ผิดที่ผิดยุค ทั้งสองจึงช่วยดูกันว่า สิ่งของที่อยู่ผิดยุคนั้นเกิดในเหตุการณ์อะไรบ้าง โลกิเจอกับเหตุการณ์พายุถล่มศูนย์การค้า ซึ่งน่าจะเป็นที่วายร้ายซ่อนตัวอยู่ มอร์บิอุสจึงไปขอลาวันนาเพื่อนำเจ้าหน้าที่บางส่วนไปยังช่วงเวลาดังกล่าว ตอนแรกลาวันนาไม่ยอมให้ไป แต่เธอเชื่อมั่นในตัวมอร์บิอุส เธอจึงอนุญาต มอร์บิอุสนำโลกิ B15 และเจ้าหน้าที่บางส่วนมายังห้างในปี 2050 ซึ่งตอนนั้นกำลังเกิดพายุพัดถล่ม ทั้งหมดเข้าไปยังศูนย์การค้าและออกสำรวจพื้นที่ โดยมอร์บิอุสแยกไปกับเจ้าหน้าที่คนอื่น B15 ไปกับโลกิ ขณะที่ B15 และโลกิสำรวจอยู่นั้น อยู่ดีๆ B15 ถูกสะกดจิต ไวรัสจึงบอกโลกิว่าทำไมต้องลดตัวมาร่วมมือกับพวกนี้ โลกิจึงถามว่าวายร้ายต้องการอะไรกันแน่ วายร้ายจึงสะกดจิตคนอื่น B15 จึงสลบไป วายร้ายจึงเข้าไปต่อสู้กับโลกิจนโลกิสู้ไม่ได้ ทางด้านมอร์บิอุสเขาได้รับแจ้งว่ามีเจ้าหน้าที่มีอาการแปลกๆ เมื่อมอร์บิอุสไปเจอเจ้าหน้าที่คนนั้น เธอได้แต่พูดประโยคซ้ำๆ ทันใดนั้นเกิดไฟฟ้าดับขึ้น เมื่อมอร์บิอุสออกมา กลับพบว่าอุปกรณ์รีเซ็ตกาลเวลาว้าไปยังที่อื่น B15 จึงวิ่งมาสมทบกับมอร์บิอุสและบอกว่าเธอคลาดกับโลกิ ทั้งหมดจึงวิ่งตามหาโลกิ ซึ่งตอนนั้นโลกิได้เจอกับโฉมหน้าของวายร้ายที่แท้จริง ซึ่งเป็นผู้หญิง วายร้ายใช้ประตูเพื่อว้าไปยังที่อื่น โลกิเห็นดังนั้นจึงมองไปที่ประตู ตอนนั้นเอง พวกมอร์บิอุสรีบวิ่งมาห้ามไม่ให้โลกิตามไป แต่โลกิตัดสินใจวิ่งเข้าไปในประตูเพื่อตามวายร้ายต่อไป จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 2สำหรับความรู้สึกหลังรับชม เนื้อเรื่องตอนนี้สนุกมากครับทำได้น่าติดตามมากๆ และคาแรคเตอร์ของโลกิทำได้สนุกมากๆครับ ใครชอบซีรีส์เรื่องนี้ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์และกด Subscribe ทาง YouTube และทาง Facebook สามารถกดไลค์คลิปและกดไลค์เพจ GodMovie Channel เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ